นึกคิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมให้มาก เหตุการณ์บ้านเมืองก็ต้องศึกษาเข้าไว้ อาจจะเปรียบเทียบตั้งสมัยโน้นๆในฐานะที่เราผ่านวัยมา สมัยโน้นเป็นอย่างนี้สมัยนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปในเหตุการณ์ครับเราเป็นผู้ดู เหมือนกับดู ละครที่กำลังเปลี่ยนยุคเปลี่ยน เรื่องไป นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดตลอดเวลาว่าชีวิตไม่ใช่ของยาก แต่ที่มันยากเพราะเราทำไปเอง นะ เราไปทำให้มันยากเองชีวิตมันไม่ยากแต่เราไปทำให้มันยากเอง ก็มาถึงตรงว่าถ้าจะให้จิต สงบก็ต้องนี่ครับ กระชับมิตร พิชิตอุปสรรครู้จักพอเยินยอตนเองต้องบอกว่าเราเก่งมั่งนะ พักสักครู่หนึ่งครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงว่า เมื่อกี้นี้เราพูดถึง การที่เราจะดูโรคอัดอั้นตันใจของเราอะเนาะ ก็มาถึงตรงไหนแล้วครับเมื่อกี้นี้ผมพูดถึงการกระชับมิตรไปแล้วเราก็มาพูดเรื่องซึมเศร้า ทุกคนมีนะครับซึมเศร้าเพราะว่า มันอาจจะเกิดขึ้นมาเองจากเหตุการณ์พลัดพรากจากคนที่รักคนที่รักจากไป ลูกหลานแยกครัวนะครับ ทีนี้ไอ้นี่มันซึมเศร้าจากเหตุการณ์แต่ว่ามันมีการซึมเศร้าจากโรคด้วยนะครับจากโรคภัย จากจิตใจที่มัน เรียกว่าเป็นโรคจิตอ่อนๆนะว่างั้นเถอะ หรือมาจากปัญหาชีวิต ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย รู้สึกอยากจะแยกตัวเองออกจากสังคม เป็นเรื่องราวแต่ดั้งเดิมที่เก็บเงินไว้น้อยเกินไป ก็เงินเริ่มไม่พอใช้มีความวิตกกังวลหมดหวัง อาการซึมเศร้าพวกนี้เกิดมาได้ใน ทุกช่วงอายุนะครับ แต่ว่าพอสัก 50-60 ขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นมากกว่าคนอื่น จะทำให้เรามองโลกในแง่ร้าย จะหงอยเหงา ไม่มีความสุขในชีวิต อาการซึมเศร้าเนี่ย ก็เกิดจากรู้สึก แสงสี ความสุขสันต์หายไปจากชีวิต มองไปไหนก็มีแต่สีเทาๆนะ เริ่มมีอาการนอนไม่หลับ แล้วก็เริ่มเหนื่อยง่าย เริ่มเบื่ออาหาร ไม่มีความรู้สึกทางเพศอันนั้นก็พออายุมากไม่มีก็ดีละนะ วิตกกังวลในสิ่งที่ไม่ควรกังวล รู้สึกกังวลในสิ่งที่ไม่ควรกังวล รู้สึกชีวิตไม่มีค่า และเริ่มติเตียนตนเองบ่อยๆมาถึงหนักขนาด อยากฆ่าตัวตายอันนี้สำคัญนะครับดอกจันดอกจันไว้ ถ้ามีอย่างนี้ปรึกษาเพื่อนปรึกษาผู้รู้ ปรึกษา จิตแพทย์ก็ยังได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องพยายามหลีกเลี่ยงอาการซึมเศร้าให้มากที่สุด วิธีจะหลีกเลี่ยงเลิกซึมเศร้าให้มากที่สุดก็คืออะไร ติดต่อเพื่อนฝูงอยู่เสมอตอนนี้ถ้า ขี้เกียจเดินทางอะไรต่ออะไรก็อาจจะใช้ ติดต่ออินเทอร์เน็ตไลน์เฟซบุ๊กอะไรก็ยังได้นะครับ อย่ามุ่งแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยตนเอง นะลองปรึกษา เพื่อนฝูง หรือยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้างก็จะดีนะ สนใจในกิจกรรมศาสนามากขึ้น เพื่อให้ธรรมะกล่อมจิตใจ นับถือศาสนาไหนก็ลองปรึกษาผู้รู้ในศาสนานั้น ก็ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง ให้ชื่นใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเงี้ยก็จะช่วยได้มากๆสำหรับโรคซึมเศร้า แต่ถ้าซึมเศร้าเกิดจาก อาการ ของร่างกายเราเอง นะ ร่างกายเราเองเดี๋ยวนี้เขาพิสูจน์ได้นะครับถ้าสมองขาดเซโรโทนินโดปามีนเนี่ยก็จะซึมเศร้าได้ ตรงนั้นต้องพึ่งพายาก็พึ่งพาครับ อย่าไปรังเกียจว่ามันเป็นยาเกี่ยวกับจิตประสาทกินแล้วจะติดไม่ต้องครับ ถ้าหมอให้ยาก็เพื่อจะ ทุเลาอาการพวกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ให้เรา จิตเสื่อมถึงขนาดคิดจะฆ่าตัวตายว่างั้น นะครับ ทีนี้มาเรื่องความเครียด ความเครียดในระดับธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ที่ใครๆก็เครียดได้ในชีวิตประจำวัน ความจริงๆความเครียดในแง่ดีนะ มันก็จะกระตุ้นให้เราปรับปรุงตัวเองให้หายเครียดนะ เราเพื่อ พอมันหายเครียดก็จะทำให้เรารับสภาวะเหตุการณ์ใหม่ๆได้นะ แต่ เรื่องร้ายๆที่ ทำให้เราเครียดเพราะเราคิดไปอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าความเครียดพวกนี้อาจจะทำให้เกิดโทษต่อร่างกายและจิตใจอย่างที่ว่า ทุกครั้งที่เราเครียดเนี่ย อะดรีนาลีนฮอร์โมนแห่งความชั่วร้ายมันออกมาทำให้ภูมิต้านทานมันลดลง อันนี้ ทำให้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้ เจ้าความเครียดพวกนี้มันจะกระตุ้นให้เกิด รู้สึกวิตกกังวลซึมเศร้า อาจจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นอันเนี้ย เป็นเรื่องที่เราต้องควบคุมไว้อย่าให้เครียดจนป่วยนะ การมีปฏิกิริยาตอบโต้กับสภาวะการบางอย่าง คือพอเรามีเหตุการณ์มากระทบเราเราก็ต้องตอบโต้ไปใช่ไหม การตอบโต้พยายามตอบโต้อย่างง่ายๆอย่าตอบโต้แบบก้าวร้าวโมโหหงุดหงิด ตรงเนี้ย ธรรมะช่วยได้ฝึก ได้แต่ฝึกนะครับ ฝึกป้องกันลด ความเครียดลงอย่าให้เป็นมาก วิธีอีกวิธีหนึ่ง พยายามจดเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เราเครียดตลอดสัปดาห์จดไว้นะครับเหมือนเด็กเขียนไดอารี่ เราดูว่า ความเครียดพวกนี้พอหลังจากจดไปแล้วถ้ามันมาอีกเนี่ยเราจะเครียดไหม เราหลบเลี่ยงมันได้ไหม ตรงนี้ครับ วิชาการสมัยใหม่เจ้าโทรศัพท์มือถือที่มัน มีสามารถจดได้ตลอดเวลาก็จดลงไป หลังตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยผมก็เริ่ม บันทึกไว้ ไอ้ที่บันทึกไว้นี่นะกลายเป็นไม่ได้มาอบรมตัวเองนะกลายเป็นมาเล่าให้พวกเราฟัง แล้ว พวกท่านที่ฟัง ก็อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวพวกนี้นะ เสร็จแล้วก็มาเรื่องนี้ครับความเครียดการออกกำลังกายการเล่นกีฬาเนี่ยมันลดเครียดได้นะครับ ฝึกโยคะนั่งสมาธิ ก็ทำให้เกิดความสงบและสบายได้นั่งสมาธิก็เอาแบบแอนดรูไว้แหละครับ ง่ายที่สุดแล้วได้ผลเร็ว นะครับ เอาเป็นทางการเลยนั่งขัดสมาธิเพชร ตัวตรงหลังตรง หายใจเข้านับ 1 2 3 4 กั้นหายใจนับ 1 2 3 4 5 6 7 เอาลิ้นแตะเพดานบนเป่าลมออกจากปาก ในขณะที่เป่าก็นับในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำอย่างนี้วันละ4รอบพอเลยครับ ท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ย ใหม่ๆยังมันไม่มีอะไรแต่พอทำไปสักพักหนึ่ง ท่านจะเกิด จิตสงบได้ ผมเอาตัวผมเป็นเกณฑ์นะ เวลาเครียดถึงขีดแล้วมันนับของมันเองเลยนะครับไม่ต้องขัดสมาธิเพชรละระหว่างเดินอยู่เนี่ย มันหายใจปกติจะถอนใจ แต่พอเราฝึกได้ถึงที่แล้วมันไม่ถอนใจครับ มันหายใจเข้า 1 2 3 4 กั้นหายใจ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็เป่าลมออก 1 2 3 4 5 6 7 8 มันทำอัตโนมัติเลยครับ แล้วความเครียดที่อยู่มันลดลงไป อย่างมากๆเลย ตรงนั้นระหว่างการเจรจา ที่คู่ต่อสู้เขาอยากจะให้เห็นเราเครียดเราอาจจะต้องทำเหมือนเราเครียดแต่ว่า พอเราทำลมหายใจเราควบคุมได้หมด เรียกว่าความเครียดนั้นเป็นการแสดงแหละ ท่านจะได้เปรียบนะครับ เวลาท่านควบคุมความโกรธได้เนี่ย ได้เปรียบคู่ต่อสู้ที่เขากำลังเกลียดเราอยู่กำลังโกรธเราอยู่นะให้ระวังมากๆแล้วเสร็จแล้วถ้าอยากมีความสุขที่สุดเลยนะ ต้องลดความต้องการที่ไม่จำเป็นลง ลดความต้องการที่ไม่จำเป็นลง นะ คือ ไปสรรพสินค้าไปเห็นของ ไอ้ของชิ้นนี้ไม่น่าจะเอาเลยแต่เรายังอยากได้อันนี้ต้องลดนะครับ มันไม่จำเป็น นึกดูสิครับ ไอ้เจ้า ผมนึกวันหนึ่งผมไปเห็นเจ้าเครื่องปั่นผลไม้นะ แม่มันเข้าท่าจริงๆเลยเขาก็โชว์ให้ดูเขาก็เอาผลไม้นะไปแช่แข็งไงครับเอาผลไม้ไปแช่แข็งนะ แล้วก็เอาไปใส่เจ้าเครื่องปั่นอันเนี้ย เครื่องปั่นมันมีแรงดีจังเลยผลไม้มันแข็งเป๊กเลยนะ มันปั่นเนียนออกมาเป็นไอศครีมเลยครับ มันเหมือนกับที่เราไปซื้อเจ้าเครื่อง ทำเกล็ดน้ำแข็งของร้านสะดวกซื้อ มองแล้วน่าสนใจนะ น่าจริงๆน่าซื้อ พอกำลังคิดจะซื้อเฮ้ย ไอ้เครื่องปั่นที่บ้านเราเนี่ยนะ มันไม่เป็นอย่างนี้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปลองดูก่อน เราเอาผลไม้นะไปแช่แข็งไว้ แล้วมาเครื่องปั่นปรากฏว่าเพื่อนเขาบอกว่าเองต้องหยดน้ำลงไปสักนิดนะอย่างนั้นเครื่องปั่นปั่นไม่ได้ พอหยดไปปุ๊บมันก็เนียนออกมาเป็นเกล็ดน้ำแข็งเหมือนกันล่ะครับ เห็นไหม เพื่อนเขาบอกว่ามันอาจจะเหลวหน่อยนะถ้าเพื่อน อยากจะเป็นเกล็ดเพื่อนเอาไปแช่ในตู้เย็นที่ฟรีซมันอีกทีนึง สัก10 นาทีมันก็ออกมาเป็นเกล็ดเหมือนกับไอ้เครื่องนั้นเลย เนี่ย ก็อย่างที่เล่าว่า เราต้องพยายามลดความต้องการในสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เรามีของของเราอยู่แล้วถ้าซื้อไปอีกอันหนึ่งไม่มีที่วางเลย <laughs> ตู้เต็มไปหมดเลยมีแต่ของพวกนี้ครับเพราะว่าเรา ของไม่จำเป็นแต่เราอยากได้เราก็ซื้อมา อันเนี้ย ถ้าจะให้ดีต้อง ฝึกไปฝึกไว้อายุยิ่งมากยิ่งต้องฝึกนะครับ ไม่จะไปทำประมาทเดี๋ยวก็ ทำให้เกิด ปัญหา กับสุขภาพ ปัญหากับอะไรรู้ไหม เห็นของพวกนี้บางทีว่าตัวเอง เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไปซื้อมาทำไมวะเนี่ย โดนเขาหลอกอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เวลามองเห็นอะไรของพวกนี้เอ้ยไม่สำคัญเราไม่ซื้อ เราจะรู้สึก เราก็เข้าท่าที่เราไม่ซื้อไง จะไปรู้สึกเข้าท่าที่ซื้อนะครับ มัน จะผิดหลักผิดการ ทีนี้ พออายุวัยขนาดนี้เรานะครับอาหารการกินก็สำคัญนะ เอาไว้ผมค่อยๆเล่าให้ฟังเรื่องอาหารการกิน พออายุมากขึ้น ส่วนมากเราจะเริ่มกินน้อยลงถ้ากินน้อยลงก็ดีแต่ถ้ากินมากขึ้นมันจะอ้วนมากขึ้นนะครับ พอ เราก็ต้องดูว่า ถ้าหากมันกินน้อยลงแบบผิดปกติต้องให้ดูนะครับ ผู้ที่มีสูงอายุมากขึ้น นะ เราอาจจะใช้แรงน้อยลงคือเดินช้าลงอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีความเจ็บป่วยหรือความพิการในร่างกาย เดินเหินไม่สะดวกสายตาไม่ดี การซื้ออาหารที่ยังใช้อยู่คนเดียวโดยไม่อยากจะรบกวนใครนะครับ อาหารพวกนี้เรามาปรุงมันมากไป ก็กินไม่หมด น้อยไปก็ไม่อร่อย ไอ้ตรงนี้ครับจะทำให้เราไม่อยากกินอาหาร พอไม่อยากกินอาหารก็เริ่มกินน้อยลงน้อยลงน้อยลง พอน้อยลงเนี่ยครับ สุขภาพเราก็จะเสียนะ เพราะฉะนั้น การที่ถ้าสมมติทำอาหารกินเองเนี่ยครับ ต้องพยายามปรับให้เหมาะสำหรับเรา เลยนะ อันนี้บางทีเครื่องครัวอาจจะซื้อเล็กลงเพื่อปรุงให้ได้สำหรับเราคนเดียว ทีนี้ บางทีอยู่คนเดียว นะ คู่ชีวิตจากไปทำกับข้าวเองก็ชักจะทำไม่เป็น ก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำ นะครับเรียนรู้ที่จะทำ ทีนี้จะมีอาหารที่มันราคาแพง อาหารที่ราคาแพง ถ้าหากสะสมเงินไว้ไม่มากพอ นะ นานๆก็ไป ชดเชยความอยากพวกนั้นสักทีหนึ่ง แต่อย่าขนาดต้องไปยืมเงินคนไปซื้ออาหารรับประทานเนาะ มันจะทำให้ทุกข์ยากมากขึ้นไปอีก นะ ทีนี้สุขภาพจิตอาจจะเสื่อมโทรมลงเพราะความ ที่ร่างกายมันไม่ค่อยได้เรื่องทำงานไม่ดี ก็อยู่คนเดียวด้วยมีความเครียดทางอารมณ์ตรงนี้ครับ อาจจะทำให้ยิ่งเบื่ออาหารไปใหญ่ก็ต้องบริหารสุขภาพจิตให้ดีขึ้น การรับประทานอาหารก็พยายามรับประทานอาหารให้ครบส่วน ให้ครบส่วนนะครับ ก็มาเข้าของเราแหละรับประทานอาหารก็ต้องนี่ครับ ข้าวกล้อง 50% ผัก 30 ผลไม้สัก 10 แล้วอย่างอื่นถั่วต่างๆก็ว่ากันไป เจ้าเนื้อ